อม สามสี่ สายอวัยวะ สายอวัยวะ อวัยวะ พี่คนนี้เขาชื่ออะไร พี่คนนี้เขาชื่ออะไร เราชื่อปาย ชอบขายอวัยวะ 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 เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร
ชื่อฟุกครับ ชอบซุกอวัยวะ
ชอบซุกอวัยวะ ชอบซุกอวัยวะ เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร เราชื่อออย เราชอบอ่อยอวัยวะ ชอบอ่อยอวัยวะ ชอบอ่อยอวัยวะ เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร
ผมชื่อปาล์มชอบป้าบอวัยวะ
ชอบป้าบอวัยวะ ชอบป้าบอวัยวะ เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร
ผมชื่อเบียร์ชอบเลียอวัยวะ
ชอบเลียอวัยวะ ชอบเลียอวัยวะ เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร พี่ชื่อพิมพ์ ชอบขีบอวัยวะ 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 เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร
ผมชื่อไว้ ชอบ เฮ้ย อวัยวะ
ชอบเหวี่ยงอวัยวะ ชอบเหวี่ยงอวัยวะ เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร เราชื่อเตย ชอบเสยอวัยวะ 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 เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร เพื่อนคนนี้เขาชื่ออะไร เราชื่อลุง ชอบถลุงอวัยวะ ถลุงอวัยวะ ถลุงอวัยวะ พี่คนนี้เขาชื่ออะไร พี่คนนี้เขาชื่ออะไร
พี่ชื่อบี้
อย่ามาทางนี้
ชอบจี้อวัยวะ